ภายในวัดมหาธาตุวรมหาวิหารที่เมืองนครศรีธรรมราช มีรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งนามว่าพระกัจจายนะ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระแอด ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารพระมหากัจจายนะ พระแอดเป็นพระพุทธรูปสีทองอร่าม รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ ใบหน้ายิ้มแย้ม มีเมตตา เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนในแถบนั้น นิยมมากราบไหว้ขอพรในเรื่องของสุขภาพและความเจ็บป่วย เพราะเชื่อกันว่าพระแอดจะช่วยดลบันดาลให้หายจากอาการเจ็บป่วย โดยเฉพาะอาการปวดเมื่อย ปวดเอว ปวดหลัง วิธีไหว้ขอพรจากพระแอดนั้น ให้เข้าไปกราบไหว้ตามปกติ เมื่อกราบไหว้เสร็จแล้ว ให้เดินอ้อมไปบริเวณด้านหลังของพระแอด ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระแอด ให้ช่วยปัดเป่าอาการเจ็บป่วย อาการปวดเมื่อยที่เป็นอยู่ จากนั้นให้หยิบท่อนไม้กลมๆ ที่อยู่ในตะกร้าบริเวณมุมวิหาร มาลูบตามเนื้อตามตัวบริเวณที่เจ็บป่วย จากนั้นก็นำท่อนไม้ไปวางค้ำยันไว้บริเวณด้านหลังของพระแอด ก็เป็นอันเสร็จพิธี นอกจากความเจ็บป่วยแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่เป็นอภินิหารของพระแอด ที่เป็นที่ประจักษ์ก็คือการขอลูก ซึ่งเชื่อกันว่าท่านมีเมตตาบันดาลลูกให้แก่ผู้ที่มีลูกยาก ความสำเร็จตามคำขอวัดได้จากรูปในตู้กระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ในวิหารของพระแอด อัดแน่นไปด้วยรูปเด็กทารกหน้าตาน่ารักทั้งชายและหญิง โดยรูปถ่ายของเด็กเหล่านั้น คือภาพที่พ่อแม่นำมาถวาย หลังจากที่มากราบขอพรลูกจากพระแอด และได้ลูกชายหญิงสมดังหวังตั้งใจ การนำรูปมาฝากไว้ที่วิหารพระแอดนี้ เปรียบเสมือนการแก้บนไกลๆ และเหมือนเป็นการฝากฝังลูกของตน ให้พระแอดช่วยคุ้มครอง ซึ่งทางวัดก็ได้เก็บรวบรวมรูปภาพเด็กๆเหล่านี้ไว้เป็นอัลบั้มใหญ่หลายอัลบั้ม และนอกนั้นพ่อแม่ก็จะพาลูกๆของตนมากราบไหว้พระแอด บางคนก็พามาตั้งแต่ยังแบเบาะ บางคนก็พามาเมื่อโตแล้ว ภาพของพ่อแม่ลูกที่พากันมาไหว้พระพร้อมกันทั้งครอบครัว ดูเป็นภาพที่อบอุ่น น่ารักไม่น้อยเลย